สังเกตนะครับว่ากำลังซูมอยู่นะ ซูมมือถือตัวนี้ตรงปกไหมเดี๋ยวมา ทดสอบให้ดูนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวกดเปิดดูก่อน กดตรงนี้นะครับ ค้างไว้ครับ ขึ้นไฟกระพริบขึ้นมาถือว่าเปิดนะครับ มาในโทรศัพท์ของเรานะครับบลูทูธจะชื่อว่า TNW T26 PRO ครับ ตอนนี้มือถือเป็น 0.5x นะครับ จะลองซูมเลยนะครับ ซูมดันไปทางขวานะครับผม ลองดูนะ ดันไปแล้วนะครับ เห็นไหม สังเกตนะครับว่ากำลังซูมอยู่นะ ซูมไปจนถึง ขาของโมเดลไดโนเสาร์เลยนะครับ เห็นไหม โอเค ซูมออกนะครับ ซูมออก กดถ่ายก่อนแล้วกัน ถ่ายหนึ่งรูปนะครับ โอเค ประมาณนี้นะถ่ายอีกรูปหนึ่ง ซูมออกนะครับ โดยการดันไปที่ทางซ้ายมือนะครับ ดันซ้ายมือนะครับผม ปึ๊บ โอเค มาดูกัน เห็นไหมทุกคนครับ ผลลัพธ์มาแล้วนะ เห็นไหมครับ โอเค สรุปคือตรงปกนะครับ สามารถซูมได้ แล้วก็ใส่เป็นกริปจับได้ครับ เห็นไหมกริปจับมือถือแบบนี้นะฮะ เป็นเหมือนกริป สำหรับถ่ายรูปนะครับ กดซูมขณะที่เป็นกริปได้ไหมนะฮะ กดซูมเข้าไปนะ ไปที่ไดโนเสาร์ที่เดิมนะครับ กดซูมขณะเป็นกริปแบบนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมทุกคน โอเคนะ กดถ่ายครับ กดถ่ายได้ปกติ ซูมออกครับผม ซูมออกก็ได้ปกตินะครับ แล้วก็กดถ่ายครับ โอเค สลับเป็นมือซ้ายได้ไหม ก็สลับเป็นมือซ้ายก็ได้สำหรับคนที่ถนัดซ้ายนะครับ เห็นไหม อันนี้ก็เป็นมือซ้ายแล้วนะครับ ก็แค่หมุนนะครับผม กดไปเลย วิดีโอได้ไหมเดี๋ยวเป็นโหมดวิดีโอนะ กดเป็นวิดีโอนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับบันทึกแล้วนะครับวิดีโอ ระหว่างถ่ายวิดีโอซูมได้ไหม ซูมได้นะครับ โอ้ ถ่ายวิดีโอก็ซูมได้นะทุกคนเห็นไหม ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ตรงปกครับ ถ้าเป็นขาตั้งขนาดเล็กได้ไหม เดี๋ยวปรับให้ดู ก็เป็นขาตั้งขนาดเล็กแบบนี้ได้ ขนาดประมาณ 1 ไม้บรรทัด แล้วก็ตัวรีโมทก็ถอดออกมาได้นะครับ เอามาถ่ายแบบ ไร้สายแบบนี้ได้ นี่ลองดูนะ ถ่ายเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอก็ได้ อันนี้เป็นวิดีโอนะครับ กดซูมเข้าไปนะครับ สังเกตว่า มันก็กำลังซูมอยู่นะครับ ซูมออกครับผม ซูมออกนะ เห็นไหม ก็กำลังซูมออกอยู่นะครับ กดถ่ายได้ไหมก็ได้เหมือนกันครับผม แล้วก็ได้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะ ตัวรีโมทตัวนี้เป็นชาร์จแบต Type C นะ ชาร์จแบตประมาณ 15 นาทีก็พอแล้วนะครับ มาใส่ไว้ที่รูนี้นะครับ ใส่ปุ๊บดันขึ้นนะครับ จะล็อกแบบนี้นะ โอเคนะ ทำเป็นเซลฟี่ได้ไหม ได้ครับ กดสลับเป็นกล้องหน้ากล้องหลังได้ไหม ได้ครับ กด 2 ครั้งติดกันนะครับ แบบนี้นะ แบบนี้เห็นไหม สลับมากล้องหน้าแล้ว กดอีกครั้งหนึ่งสลับเป็นกล้องหลังครับ เห็นไหม เป็นการสลับกล้องแบบนี้เลย อันนี้ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ไม้เซลฟี่ก็กดถ่ายได้ เห็นไหมครับ กดถ่ายได้นะครับผม ประมาณนี้เนาะ โอเค ตอบโจทย์ แล้วก็ฟังก์ชันสุดท้ายครับที่ให้มา นี่ครับ พลิกมาแบบนี้ได้ ลองหมุนๆเล่นๆตรงนี้ทุกคนมันจะกลายเป็นอย่างนี้ จะกลายเป็น กริบถือถ่ายแบบนี้ได้เห็นไหมครับ ก็ โอเคอยู่นะทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวถ้าเป็น iPhone สอนตั้งค่าให้นะ ถ้าเป็น Android คือไม่ต้องตั้งค่าอะไรแล้ว นะครับ แค่เชื่อมบลูทูธก็ใช้ได้เลย iPhone ตั้งค่าเพิ่มมาที่การช่วยการเข้าถึงนะ แล้วก็มาที่คำว่าซูมตรงนี้นะครับ เอากดซูมตรงนี้นะครับ กดติ๊กให้เป็นสีเขียวนะ หน้าจอจะซูมแบบนี้ให้เราเอา3นิ้วเคาะหน้าจอ2ครั้ง จะทำให้ iPhone ซูมได้นะ มาดูกันว่า iPhone ซูมได้ยังไง มาดูกัน จะซูมลูกฟุตบอลตรงนี้นะทุกคน เห็นไหม นี่นะครับ iPhone ซูมได้ปกติเลยนะ เห็นไหมครับ กดถ่ายครับ ซูมออกนะครับ กดถ่ายครับ iPhone ถ่ายวิดีโอก็ได้ครับ ถ่ายวิดีโอได้แล้วก็ขณะถ่ายก็ซูมได้ครับ เห็นไหม โอเคนะทุกคน อันนี้ผมใช้เป็น iPhone X นะครับ รุ่นเก่าแล้วนะ iPhone รุ่นใหม่ๆก็ใช้ได้นะครับ แค่ต้องตั้งค่าตามที่ผมแจ้งไว้นะครับ เดี๋ยวใครอยากได้บ้างตัวนี้นะทุกคน TNW T26 PRO นะครับ สินค้าแท้ตรงปกนะ ก็เดี๋ยว แปะพิกัดไว้ให้นะครับ